เอาใหม่หนึ่งคันครับคูโบต้า B2420 ครับคันนี้เดิมๆสวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้นะครับนัดมารีวิวนะครับสำหรับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นรถรุ่น B นะครับเป็นซีรีส์ B คูโบต้า B2420 นะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับราคาตามสภาพนี้นะครับอยู่ที่ราคา 175,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ชมสภาพรอบๆคันก่อนให้ช่างน้อยรีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับ ไปดันเต็มๆครับตัวนี้จะเป็นระบบนะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบไดเรกนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับเป็นผานพรวน5ใบ20นิ้วนะครับเป็นรหัสผาน DH นะครับ 205B นะครับ ชุดท้ายสวยๆครับนะครับสภาพนี้ยังไม่ทันได้ล้างน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสวิตช์ไฟครับนี่ครับรถไทยประดิษฐ์ก็แบบนี้แหละครับไทยทำไทยใช้ครับสวิตช์ไฟนี่ครับดีกว่าศูนย์อีกนะครับใช้งาน573ชั่วโมงการทำงานไป
ปากท่อนะครับเนี่ย
ปากท่อเหรอปากท่อยังนั่นเอาคืนน้อยปากท่อยัง
ปากท่อจักนิ้วแล้วครับ
โอ้มันคืออันเจ้าของเก่ามันคือประดิษฐ์ดีครับเอาสตาร์ทมึงดูเดี๋ยว สตาร์ทครับ นิ่มๆครับไม่สวิตช์ไฟ 175,000 บาทครับส่งฟรี300กิโลนะครับ ตัวนี้ไปตามสภาพนี้เลยนะครับไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับรถใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ไปเลย ดูโฟวินครับ นี่เพลาเดียวครับดูสองเพลาครับ ขอแรงๆชัดๆครับให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ นะครับสองเพลาทำงานปกติครับตัวนี้นะครับไปครับเครื่องยนต์เป็น3สูบพวงมาลัย power ครับหรือใครที่ต้องการอยากได้โรตารี่ด้วยนะครับเราก็มีโรตารี่มือสองให้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นโรตารี่135นะครับ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะครับรถรุ่นนี้ฐานความกว้างของล้อหลังก็ประมาณ1เมตรนะครับ ก็ไปเข้าร่องได้ครับหรือว่าเราจะปรับฐานความกว้างของล้อหลังให้เป็นขนาด1เมตร20ก็ได้นะครับ ดูงานดันครับ ราคาคุ้มๆครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ175,000 บาทนะครับคูโบต้า B2420 ครับ ท่อสูตรพร้อมนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมทำท่อสูตรมาพร้อมนะครับ อ้าวปั่นเลย ครับ ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นปกตินะฮะ เบาะมีขาดนะครับเบาะมีขาดแผ่นหลังคาไม่มีแตกครับมีที่ใส่ของด้านบนนะครับ แต่ทำล้อ เครื่องนะครับมาดูเครื่องยนต์ น้ำไม่ดันนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ ลูกหมากเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนมาแล้วครับก็จะมีลูกหมากล้อหน้านะครับหลวมหน่อยนึงนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้นะครับหรือสั่งจองออนไลน์ก็ได้นะครับทางภาคใต้ส่วนภาคใต้อยากเอารถไว้เข้าสวนไปตัดหญ้านะครับก็ตัวตัดหญ้าของใหม่1 เมตรของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 23,000 บาทนะครับสำหรับหางตัดหญ้านะครับ โรตารี่มือสอง โรตารี่มือสองก็มีนะครับนี่ 13,500นะครับนี่ครับโรตารี่มาพร้อมเขา นะครับถ้าจะเอาโรตารี่พร้อมก็ เอาไปอีกตัวละ 25,000ครับสวยๆเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ